Hi ทุกคนวันนี้เราจะมาเปิดกล่องของเล่น ซึ่งเปิดไปแล้วนี่นี่ เดี๋ยวเรามาเปิดมาดูกันดีกว่าว่าของเล่นของเรามีอะไรกันบ้าง Robots Apples Apple หุ่นยนต์ Apple นะคะ เดี๋ยวดูดิมันทำอะไรได้บ้าง นี่ สู้ๆนะทุกคน นี่ Apple เป็นกำลังใจให้ ตัวถัดไปเป็น ducks เป็ด นี่ ว้าวหัวทิ่มไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราส่งเป็ดอีกตัวหนึ่งไปตามดีกว่า นี่ ducks นี่ crocodile นี่ crocodile สีส้ม orange crocodile blue elephants elephants dinosaur dinosaur โอเคทุกคนวันนี้เราลาทุกคนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องให้ดูอีกนะคะ เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ